ส่วนมหาสมัยสูวนเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกเปีรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาปิโุสังเขนัสาทิงปัญจมเตหิปิโุสเตหิสเปหิวารหันเตหิทัศหิจัโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนัสนิปติตาหุเตห พระกวันตังทัศนายภิกขุสังฆัญจารตะโคจตุนังสุทาวสกายิกานังเขวานังเอตัถโหสิยังโคพระขาสเกสุวิหารติกะพิรวตุสมิงมหาวเนะมหาตาภิกขุสังเขนัสสัต จิงปัญจามเตหิภิกขุสเตเหิสพเพวารันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปูเยนะสันนิปติตาหเติภะคะวันตังทัศนายภิกขุสังฆัญจะยนูนามยามเปยเยนะภะคะวะเตนุปัสสังฆเมยามาอุปัสสังกมิตวาภะคะวะตสันติเกปะเจกข้าทาภะษายามา เตียอตาโคตาเทวตาเยธาพปนามาภละวาปุริโสสมัญชิตังวาพังภาษาเรยยาภาษาริตังวาพังสมิเชยยเอวะเมวะสุตาวาเสโสเทเวสุอันตรหิตาภะขวัตโตปุระโตปตุระหังสุอาตาโค သာเทวตาภคว ंता อภิวาเทเตไกัมมันตังอังสเอกัมมันตังติตโคเอกะเทวตาภควาโตสันติเกอิมังขาธังอภาเสมหาสมโยปวนะสมิงเทวกายะสมาคตะอาคตัมมะอิมังธัมมะสมยังทะคิตาเยวะอปราชิตาสังคันเต อาตะโคอปาราเทวตาภควตโตสันติเกยมังคาทังอภาเสียรัตตาพิกาวสัมาทังสุขิตังอาตโนุชุกมรมังสุสารติวเนตานิขะเหตตวายทริยานิระคะเตปันติตาเตีอาตะโคอปาราเทวตาภควาตโตสันติเกยมังคาทังอาาเสีย เกตวาคีรังเกตวาปะรีคังอินทคีรังโหจจามเมชาเตจรันติสุทาวิมาราชคุมาตาสุขันตาสุทูนาคาติอะทะโภอปาราเธวตาภะควโตสันติเกอิมังขาถังอภาสเยเกกิพุทธังสรณังตาเสนะเตสันติ อาายาภูมิงพหายามนุสังเทห์เทวกายังปริปูเรสันติติอตควภะคะวาภิกขุามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกะาตุสสเทวตาสันนิพติตาหุนเตะกัตถะตังทัศนายภิกขุสังขัญจายปิเต พิกเวะเฮสุวตีตัมมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมพิภะวันตานังเอตัปรามาเยเวเทวตาสันนิปติตาเฮสุเสยตาพิมายังเอตระหิเยปิเตพิกเควะภวิตสันเตอนาคตัมมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมพิปภะวันตานัง एतपरमायेवता सनिपतिता भविष्यन्ति स यथा विमहं येतारह्यकिखिसामीफि कवेथेवकायानां नमानि कीर्तयिष्यामीफि कवेथेवकायानां नमानि हे सिसामीफि कवेकायानां नमानितां सुनाथ साधुकां मनसि करोधा सिसामी त्ये เยวัมันเตติโคเตภิกขุภะคะวะโตปัจจสโสสุงภะคะวะเอตัถะโวจะสิโลกมนุกัสสามิยัทธะมาตถสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตะสมาหิตาปุถุสีหาวะสัลลีนาลมหังสาิสัมภูโน

สหัสส s อธสัตตเร็งสตังเอกะสหัสสานังอวนทสานะมัธะสงฺฆะเกนันตมาตถะคงทิสาสัพพะพุทธังตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจะกุมาตาตะโมันตยิสัทธาสาวเกาสรเตเทวกยาิกันตาเวิจานาาิกวเยวหังิตยิสามิ ทิราหิอนุปุพพโสสัตตสหัสสะวยาค้าภูมากะปิละวัตตะวะอิติมันโตชิติมันโตนาวันโตยะสัสีโนโมรธรรมนาภิกขามุงภิกขูนังสมิติงวะนังชัสหัสสะหิมะวะตายาคานาตตะวณีโนอิติมันโตชุติมันโตนาวันโตยะสัสีโนโมรธรรมนาภิกขามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง สัตยาคิราติสหัสายคานันตวันีน้อยที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสนโนโมธามนาพิกขมุงพิกูนางสมิติงวะนางอิเจเตโสรสัสสัหสายคานันตวันีน้อยที่มันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสนโนโมธามนาพิกขมุงพิกูนางสมิติงวะนางเวสามิตาปัญจสตายคานันตวันีน้ ที่มันโตจุติมันโตนาวันโตยสศสิโนโมูลธมมนาพิกกามุงพิกขูนางสมิติงวนางเวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวานีโน่ทีิมันโตจุติมันโตนาวันโตยสศสิโนโมูลธมมนาพิกกามุงพิกขูนางสมิติงวนางกุมพิโรราชฆาหิโกเวปุล拉萨นิเวสานังพิโยนางสัตตาสหัสา ยาค้านางปายูโรปัสสติกุมพิโรราชคะหิโกโสุะค้าสมิติงวนังปุริมันจ่าทสังราชาทัตารถโอปัสสติกันทัพพนังอธิปติมหาราชายัสสศิโสกุตาปิตาสภะหาวินธนามามหาภลายที่มันโตชติมันโตอันนาอันโตยัสสิโนโมอันธมานาพิกามุงพิกูนังสมิติงวนัง ทักทีนันจาตถีสร้างราชาวีรูนโหตปัสสาสัตตกุมภันธานังอธิปติยมหาราชายัสสชิโสปุตตาปีตัสะพระหวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชิติมันโตอนนาวันโตยัสสิโนโมรธมานาภิกขมุงภิกขูนังสมิติงวะนังปัจฉิมันจาตถีสร้างราชาวีรุวิรูปะโคภาษาสัตตีนาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโส buta pita sapa awo inta nama maha pala iti manto juti manto anna vanto yasasino muon tamana pikamung pikunang semiting wanang utaran jati sang raja kuwiro tapasasati yakana ngati pati maharaja yasasiso buta pita sapa awo inta nama maha pala iti manto juti manto anna vanto yasasino โมทมนาทิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอุเรมาธิสังทตระโตทกิเนนวิรุนาโคปัจฉิเมอิเนวิรูปคโคคุเวโรตรังทิสังจัตตโรเตมาราชาสมันตาตโรธิสาททัลมะนาทั้งสุ วเนกปีระวัตเวเตสมยาวินโนทาซาคูวันจานิกาสธามายาคูเตนทุเวเตนทัววิภูจะวิภูโตสหันจันทโนกามาเสโทจะกินนุคันโทนิคันทัวจะปนาโทปมัญโยจ่าเทวสุโตจะมาตาเลจิตาเสโนจะคันทัพโนโรราชโนสะโพ Aku pencasi kocewa timbaru surya wacasa ite cenje cara sano kan sahara jupi mota mana api semiting wanang ataku na pasana kawe sala sahata caka kampala satara aku Payaka sahaya sahaja tipi nyamuna tatarata satara ta era wanu mahana ko semiting wanang Yena kara kesaha saharanti tithi cha bhakte viṣuddha jāguva vihāya sa te wana maccha bata maccha bata citara su, suparna iti te sanamang apa yanta na kara cha namasi suparna toke mama kasiputta sanah hiwa cha hiu ภะคะสูปันนะสระณมังคังสุพุทธังชิตาวชิระเตนะสมุทังอสุราสีตาภะทโรวะสวะสีตีติทิมานตุยัสสะสีโนกะระกันจะมหาภิสมาสุราธนะเวฆะสาวิปจิตริสุกิจจะปะหาระโทนะมุจิสหะสันสัตตัญจะพะลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามะกา ท่านในจตวาพระอิงเส้านังราหุงพัทธมุปาคมุงสำมโยธานีพัฒนเตียภิกขุนางสมีติงวะนางอาปูจารถีว่าปฐวีจารเีโชวาโยตธาขมุงวรุณาวรุณาเทวโสมโจายาสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาคูเทวายาสิโนธาเสเตฐีธสาธากายาสัพเพ นาณาตวัณีนอยที่มันโตชติมันโตนาวันโตยสัสสิโนมนธรรมนาพิกามุงพิกขูนางสมิติวนังเวทูจะเทวาสหาลิจัสัมมาจะทูเวยะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทามกูปุรักขิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักขิตานาคตานิปุรักขิตาวาคูมันถาวรละกาวาสุนังวาสาวุเศธโทสกุปะคาปุรินทโท ทสเตทสถกยาสัพเพนนัตตะวะนิโนอิติมันโตชุติมันโต NAWANTO ยสสิโนโมธมนาภิกขมุภิกขุนังสมิติวนังอถาภูสหภูเทวะสัลลมคิสิขาริวะอริธกะจโรชะจะอุหมะภูภานิภาสิโนวรุณะสหธรรมะจะอจุตตะจะเนชะกาสุรยะลุจิราคัวคัว Kase te, kase sathagaya sappe na natawani no, iti manto jati manto na mantu yasasino, mo thamana pika mung piku nang samana mahasamana manusamana sutama kita batu Aku aku mano batu Ataku athaku harayo tevaje jaruhin jawa sino, para Kute wajah sasino tasetea, tasataka jasapeana, tawanino iti manto jati manto, wonna wonto jasasino, muntamana pikamung, pikunang, semiting wonang, suka karumaha, runa kuekana, sasaha, utatakayaha, pamuka aku tewawi cakana, sata matahara kaca, misaka jaja sasino, tanah yang akapacuno, joti sapiwa sate. สเสเตทสกคยาสเพนันตะวะนีโนอิติมนโตชุติมันโตอนนาวนโตยสสิโนมวนธมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมียตุสิตายะมะกะทักกะจะยะสสิโนสัมปิตะกะละมะเสทถะชุตินมัจจัสสะวะ นิมาลัตติโนอกุอถาคุปรนิมมิตาทเสเตทสถกยสัพเพนนตวนีโนอิติมนโตชิติมนโตอนโนมนโตยสะสีโนมัวธมนาภิกมุงภิกขุนางสมิติงวนังสติเตเทวานิกยสัพเพนนตวนีโนนามนวเยนะอะขัญชุงเยจัญเยสติสาสหะปะพุทธะสติมะเขลังโอคะเตนะมนาสวัง Taki muka tarang nakang cantang wa asita paramato caputa iti sahasanang kumaruti soja so semiting wana sahasa famalu kana maharfama fiti tati upapan nusuti mentopi semaka jojo sasiso kase aku pake kasa wawasawa tino tesan camatse toa ka hari to bari Kaya jasa pea pi kante sintetewe sa fama kaya para hatapan karna hasa man tiang eta karna hatapan ta tara kena pantama tua samanta pariwale ta mangu muncitako cinang iti ta tama haseno karna hasena ngape saie bani na talama haca

สาสนังวิตตระเคหิปกามุงเนสังโหมมปินชยงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาทิตายัสสิโนโมทันติสาพูเตสาวกะเตเชเนสุตาติ